เนี่ยค่ะ3คน พอรู้ถึงผู้ปกครองผู้ปกครองไปต่อว่านายใหญ่ขับรถออกไปจากค่ายมวยแล้วหนีไปเลยไม่กลับมาอีกเลย
ยำ ไข่แมงดาค่ะ
ส่วนลูกสาวนายใหญ่ที่เป็นครูมวยเหมือนกันก็ข่มขู่ผู้ปกครอง เด็กคนไหนย้ายค่ายจะฟ้องให้หมด
นี่ค่ะ
แม่ของเด็กอีกคนนึงก็เล่าคล้ายๆกันนะคะ บอกว่า
อันนี้คือ
ลูกตัวเองโดนตั้งแต่มิถุนายน 66 เรื่อยมาเดือนละ 2-3 ครั้ง
นี่ค่ะยำมะม่วงใส่
ล่าสุดก็ 28 มกราคม รู้เหมือนกันตรงที่ทุกครั้งนายใหญ่จะเอาปืนมาข่มขู่ลูกสาวก็เลยไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
กะทินะคะทุกคน แล้วก็
ตอนใกล้ๆ2 ทุ่มอะค่ะเพื่อนเขาคนหนึ่งเดินเข้ามาบอก
มีมะม่วงแช่อิ่มค่ะ
ไอ้เข้าที่เข้าเนี่ยมันตอกพวกหนูค่ะแล้วยายก็บอกว่าพูดดีๆยายไม่รู้หรอกคำว่าตอกอ่ะเขาก็เดินเข้าห้องไปหมดแล้วมีรุ่นพี่อายุ 18คนหนึ่งก็มาบอกว่าครูข่มขืนเด็กสามคนนี้
มะม่วงแช่อิ่มค่ะ อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นยำมะม่วงใส่น้ำกะทินะคะ
อะไรนะปืนตั้ง เอา ปืนมาขู่เด็กพูดอย่างนี้
แล้วก็มี
มีแล้วก็มีปืนจริงๆมีค่ะเพราะว่ามันทำขึ้นมามันจะกลัวมันก็วางไปเองทำเสร็จมันก็จะขู่เด็กอ่ะเด็กมันก็กลัวมันก็ไม่กล้า
น้ำปลาหวานนี่ค่ะ น้ำปลาหวานแล้วก็สุดท้า ยนะคะ
ผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครให้พนักงานสอบสวนขอศาลอนุมัติหมายจับนายใหญ่แล้วนะคะ
ก็จะมี
รอดูว่าจะได้ตัวเมื่อไหร่
นี่ค่ะ มะม่วงเบาค่ะ
ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานไปปัตตานีวันนี้ไปยะลานี่ครับคุณผู้ชม
โอเค
เป็นการสวมเสื้อสีมายา
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปทานก่อนนะ
ลายดอกพิกุลแซมด้วยใบสียาลาครับสัญลักษณ์ต้นไม้ประจำจังหวัดยะลาเป็นลวดลายผสมผสานนะครับเล่าวิถีชีวิตโบราณ
หิวแล้วจ้า
3,000 ปีวันนี้นายกนำบรรดารัฐมนตรีสักการะศาลหลักเมืองให้อาหารปลาร่วมกันเยี่ยมชมอุทยานการเรียนรู้ยะลาพบปะพูดคุยกับเด็กๆเยาวชน
โอเคค่ะ